ต้องเปิดด่าน
ปิดด่าน
เปิดด่าน
ปิดด่าน
เปิดด่าน
ปิดด่าน
เปิดด่าน
พอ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 อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเอางี้ละกันเดี๋ยวผมจะเป็นกรรมการให้
ยังไง
สองคนก็เถียงกันได้สู้กันได้เต็มที่ถ้าใครชนะผมจะมีโบนัสพิเศษให้จำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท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 
ไม่ใช่วันลูกนี้
ก็นึกว่าจะต่อยกัน
ข้างทำเนียบ
ผมบอกให้เปิดไงทำไมไม่เปิด
ก็บอกให้เปิดก็เปิดแล้วไง
ก็เปิดภาษาอะไรคนสองฝั่งข้ามไปหากันไม่ได้
อ่ะถ้าเปิดกี่โมง
ก็หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นที่ตอนกลางวัน
ผมก็เปิดแล้ว
กี่โมง
หกโมงเย็นถึงหกโมงเช้า
ว้ายสามชาติมันข้ามหากันไม่ได้หรอก
เฮ้ย
เฮ้ย
แต่อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้
ใครปิด
ใครใครเป็นคนสั่งปิดด่าน
โอ้โหใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่อยากรู้
ใช้อำนาจบาดใหญ่
ใช้อำนาจบาดใหญ่เหลือเกิน
แม่ทัพภาคสองสั่งปิด
โอ้ย
โอ้สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ถ้าเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นประธานอาเซียนมาจากอินโดนีเซีย
เสื้อก็ใช่เลยเชิญนั่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญครับเชิญครับเชิญครับ
มาซะอ้วนแม่ทัพภาคสองใช่แม่ทัพหมนแขนเปล่า
มันแหละและแม่ทัพภาคสอง
ท่านน่าจะมาผิดภาคนะสำเนียงนี้ต้องแม่ทัพภาคสี่
พอดีมาจากทางนั้น
โอ้ย
ยังไงก็เป็นแม่ทัพภาคสองสั่งใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นแม่ทัพภาคสองสั่งอันนี้ก็เออแม่กันล่ำผิดเรื่อง แล้วแต่ท่านเลยครับตามสบายเลยครับผมเนี่ยเห็นควรด้วยอยู่แล้ว
พูดจาอะไรของน้าเนี่ย
อะไร
เห็นควรด้วย
เออเดี๋ยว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 อย่าไปผวนอย่าไปผวน
ลืมลืม
เดี๋ยวอย่างอื่นมันจะด้วนนะ
ลืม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 แต่ที่ไม่ลืมก็คือต้องเปิดด่าน
ปิดด่าน
เปิดด่าน
ปิดด่าน
เปิดด่าน
ปิดด่าน
เปิดด่าน
พอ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 อย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกันเอางี้ละกันเดี๋ยวผมจะเป็นกรรมการให้
ยังไง
สองคนก็เถียงกันได้สู้กันได้เต็มที่ถ้าใครชนะผมจะมีโบนัสพิเศษให้จำนวน สามแสนห้าหมื่น บาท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 
ไม่ใช่วันลูกนี้
ก็นึกว่าจะต่อยกัน
เจ้าหน้าที่อูเอง
เอาอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เรา
เสียงดังเลย
เราจะจัดการโต้วาทีกันในหัวข้อเปิดด่านหรือปิดด่านเนี่ยแบบไหนดีกว่ากันเราก็จะต้องเริ่มด้วยการให้ทั้งสองฝ่ายอย่างยุติธรรมเจ้าหน้าที่ขอกะลามาหน่อย
เอามาทำไม
โอ้ท่านไม่รู้อะไรเวลาเราจะโต้วาทีเราก็ต้องให้ความยุติธรรมทั้งสองฝ่ายผมก็จะต้องเอากะลาเนี่ยมาวางบนกะละมังแล้วก็ให้มันค่อยๆไหลจมลงไปในน้ำลงสู่ก้นกะละมังก็แปลว่าหมดเวลาของ
อันนี้มันกติกาตีไก่ท่านประธาน
ประธานอาเซียน
มันแถวแถวนั้นมันยังทำอย่างนี้กัน
โอ้ย
เอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
อินโด
เราเราเริ่มเราเริ่มด้วยฝ่ายเสนอก่อนว่าเปิดด่านหรือปิดด่านแบบไหนดีกว่ากันฝ่ายเสนอเชิญ
เปิดด่านดีกว่าครับเพราะการเปิดด่านทำให้การค้าการขายเจริญรุ่งเรืองคนไปมาสมสู่กันมากมาย
หาสู่หาสู่
คนไปมาหาสู่กันมากมายกิจการทุกอย่างเจริญก้าวหน้าทั้งขนมันสำปะหลังไปทั้งขนน้ำตาลมาไปมาหาสู่กันมากมายที่สำคัญแก๊งคอลเซ็นเตอร์ก็เจริญแก๊งสแกมเมอร์ก็เจริญหาเงินให้ท่านผู้นำประเทศของเขาได้อย่างดี
หมดเวลาฝ่ายแค้นเฮ้ยฝ่ายค้านเชิญ
ฝ่ายค้านไม่ใช่ฝ่ายแค้น
นึกว่าแค้นกันอยู่
ยังไง
ปิดด่านดีกว่า
นี่ไง
นี่อย่างที่พูดเห็นไหมแก๊งคอลเซ็นเตอร์สแกมเมอร์ตึกเบลเลอร์เลยประเทศไทยเอาเงินไปเสียหายทั้งนั้นมันดีตรงไหนล่ะมันอยู่ไม่ได้แบบนี้
หมดเวลาหมดเวลาของฝ่ายค้านอ่ะฝ่ายเสนออีกรอบหนึ่งครับ
ครับท่านครับผมเห็นว่ากิจการทุกอย่างที่ผมว่ามันมีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าก็เลยทีเดียวครับเงินทองไหลมาเทียมมาไม่ไปไหนเลยครับในกระเป๋าก็มีเงินสตังค์นะครับท่านครับเราจะเปลี่ยนจากสนามการค้าให้มาเป็นสนามตะกร้อเปลี่ยนสนามรบมาให้เป็นสนามการค้าครับท่านครับท่านครับต้องคนไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำอะไร
เอาเจ้าเป็ดออกมา
ไม่ใช่เป็ดเสียงเขา
ผมลืมตัวไปครับท่านครับ
เอาเปิดประตูให้หน่อยเนี่ยเมื่อไรจะได้เข้าไปเนี่ย
โอ้คนป่วยเขาก็ไปหาหมอที่โรงพยาบาลได้นักเรียนก็ไปเรียนได้
แล้วนี่จะทำยังไงเนี่ยถ้าไม่เปิดนะฉันจะเปิดภาคีตรงนี้แล้ว
โอ้เดี๋ยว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 ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
เย็นไม่ไหวแล้วโอ้
เราเรามีการพูดคุยกันแล้วเรามีการพูดคุยกันแล้วมันจะเป็นด่านคุณธรรมเราจะผ่อนปรนให้กับสำหรับนักเรียนนักศึกษาแล้วก็คนเจ็บคนป่วยเราก็สามารถที่จะเข้ามาในพื้นที่ได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งติดขัดกันมันผ่อนปรนแล้ว
คนธรรมดาทั่วไปเนี่ยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เอ้า แล้วเธอใช้สิทธิ์อะไร
ทำไมฉันจะเข้าไปไม่ได้นี่ฉันใช้สิทธิ์เมียทหารไทย โอ้ยตายแล้วเยี่ยวขัดหมดแล้วเนี่ย
ฉะนั้นก็
ได้ได้เปิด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 
มันเยี่ยวหน้าด่าน
เรื่องร้องเรียน
ปัญหาคือคอนโดอยู่ติดวัดเวลาพระตีระฆังทุกครั้งหมามันหอนหนวกหูนอนไม่หลับแก้ปัญหายังไงดีครับ
โอ้ยง่ายนิดเดียวพระคุณเจ้าถ้าไม่ได้ใส่กางเกงในเวลาไปตีระฆังเนี่ย
ขึ้นบนหอระฆัง
หอระฆังหมามันก็แหงนไปเห็นมันแหงนไปมันก็ เพราะฉะนั้นวิธีการเนี่ยก็คือให้พระคุณเจ้าเนี่ยมืออีกข้างนั้นเนี่ยอาจจะกระชับจิตกับสบงไว้
แล้วค่อยตีระฆัง แก้ดีกว่านั้นอีก หากางเกงในให้พระใส่ก็จบ
เอาอย่างนั้นเลยเหรอ
ข้างทำเนียบ